ตอนนี้เราก็ผสมปูน บักหินใส่โคเล ผสมปูนเลยนะทุกท่าน หลุมสองหลุม
ทำดีๆ ค่ะ เดินดีๆ เดี๋ยวล้มเจ็บนะ เอาให้น้องนั่งด้วย ให้น้องนั่งด้วยลูก
พออยู่บ่ เอาอีกจักหน่อยบ่ เผื่อเฮาสิพูนขึ้นจากเสาจักหน่อยนี่เด้ เอาอีก เอาอีก โอ้ ปูนคือเข้มเถอะ โอเค ได้การแล้วล่ะ โอ้ เราแฮงดีขนาดเลย พ่อใหญ่วุฒินี่เลย โอ้ หลายถือว่าบัดนี้ ปาดโธ่ ครึ่งกระบะ เห็นแต่บักหินนะบัดนี้เด้ โธ่ สองหลุมเฮาหนึ่ง จะได้ เอาเท เอาหินจะน้อยไปหยัง
ไอ้คู่เลย คู่เลย
ตะคือ
นั่นละ ข้าวมัน
อ่ะ ได้เคียงแล้วบ่ เดี๋ยวอีกจักหน่อย เอาซะนะ สองหลุมหนึ่งนะ บ่หลายดอก สองหลุมหนึ่ง น้ำหลายก็ตั้งเสาบ่ได้อีก เดี๋ยวเสาล่มไปล่มมาอีก ฮะ เจ้าน้ำจักหน่อยอีก เฮ้ย อย่าเอาน้ำหลาย เดี๋ยวมันสิตั้งเสายาก มันสิล่ม เออ นี่ละ ส่ำนี่ละพอดีแล้วน้ำนี่ เออ พอแล้ว ไปใส่ทรายเพื่อบ่อยากให้น้ำมันหลายนะ มันใส่น้ำหลาย บัดทามันแห้งอีก ตั้งเสาบ่ได้ โอเค ได้การ โอเค ได้แล้ว ไป ได้การ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว สองเสา มักหม่องใด เจาะหม่องนั้น นี่ ข่อยว่ามุมนี้ เออ ฮะ นี่บ่ บ่แม่นมุมนั่นบ่ เออ นั่นละ มองนั่นแหละ น้ำ